สวัสดีค่ะคนบ้าเที่ยวทุกคน วันนี้ค่ะ อยู่เมืองใหญ่มาก Madrid เย้ อยู่ Madrid แล้วค่ะ Madrid มีอะไรให้ทำบ้าง ไปดูเลย สิ่งแรกที่ต้องมาแล้วไม่มาไม่ได้เลยก็คือ Mercado de San Miguel เป็น market tapas ใหญ่ที่สุดในโลก ไปดูกันข้างในมันเป็นของกินเยอะมาก มีไวน์มีทาปาสเยอะมาก ไปดูกัน
Si te quieres divertir, con encanto y con primor, solo tienes que vivir un verano en Nueva York. Nueva York. Si te quieres divertir, con encanto y con primor, ¿Pero qué es esto? solo tienes que vivir Y este frío. un verano en Nueva York.
น่าสนใจ
Un ratito nada más. Ey, ey, ey.
ทุกคนคะวิธีการกินของคนสเปนนะคะ เขาก็คือกินทาปาส ทาปาสก็คืออาหารคำเล็กๆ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 แล้วเราก็เดินเลือกได้ในนี้เลยนะคะ ใน Mercado ที่นี่นะก็เลือกได้เลย แล้วก็มานั่งกินเป็นคำๆคำๆคำๆคือมันอร่อยมาก มันเป็นวิถีเหมือนแบบเวลาเราได้เดินกินเดินเลือกคำเล็กๆ แล้วก็เปลี่ยนร้านไปเรื่อยๆ แต่ที่เนี่ยเขารวมทาปาสทุกอย่างไว้ที่นี่ เราก็ไม่ต้องไปเดินแบบข้างนอกให้มันหนาวกายหนาวใจใช่ไหมทุกคน ก็มาที่เดียวครบจบที่ Mercado de la San Miguel Mila บอกว่า de San Miguel เราก็สามารถกินเบียร์ตอนเช้าได้ เพราะว่าทุกคนเขาก็กินกันแล้วทุกคน อร่อยมากเลย ใครมาที่ Madrid นะคะ แนะนำที่นี่มาก Mercado de San Miguel อยู่กลางจัตุรัสเลยทุกคนต้องมานะโคตรดี น้ำอร่อยมาก
จริงเหรอ
อืม
น้ำอร่อยมา
อร่อยมาก
ก เบียร์อร่อยไหมครับ เบียร์สเปนอร่อยมาก
Si te quieres divertir, con encanto y con primor, solo tienes que vivir Ya mismo nos vamos. Un ratito más, un ratito.
Cuidado que nadie nos escuche.
เมื่อกี้นะคะทุกคนเป็น Starbucks ที่อยู่ตรง Plaza Mayor คือดูเก่ามากดูขลังมากไม่เคยเห็น Starbucks เก่าอย่างนี้แต่ที่จริงในแต่ละประเทศก็มีแหละที่เกียวโตอะไรก็มีเก่าๆอันนี้ก็เป็นสไตล์แบบยุโรปเก่าๆน่ารักดีสถานที่ต่อไปเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนอกจาก Plaza Mayor แกฉันเคยมาที่นี่แล้วหูสวยมันก็เป็นจัตุรัสอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมีร้านอาหารมีบาร์มีอะไรอย่างงี้ถ่ายรูปเดินเล่น Plaza Mayor แล้ว
Oye, abre tus ojos, mira hacia arriba, disfruta las cosas buenas que tiene la vida. Abre tus ojos, mira hacia arriba, disfruta las cosas buenas.
ถัดจาก Plaza Mayor มาสักห้านาทีนะคะทุกคนก็จะเจอกับ Royal Grand Palace ที่ Madrid ใหญ่โตอหรูอหรามากเลยแต่มันดูเป็นแบบสีขาวๆอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยนี่สวยแล้วก็ข้างในอ่ะดูเป็นแบบวิวภูเขาอะไรสักอย่างดูดีมากเลยทุกคนข้างหลังนะเดี๋ยวจะซื้อ ticket นะคะแล้วเข้าไปดูบรรยากาศในพระราชวังแห่งกรุง Madrid อยู่ที่พระราชวังแห่งเมือง Madrid แล้ว เข้ามาข้างในแล้วค่ะสวยมากสวยมากขนลุกจริงอันนี้ขนลุกจริงไม่ได้หนาวนะแต่สวยมากแล้วพอเดินเข้ามานะทุกคนระฆังก็ตีต้อนรับเราประมาณห้านาทีอะตึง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  something มันเพราะมากทุกคน เฮ้ย คือนัทเคยเข้าไปข้างในแล้วค่ะทุกคน วันนี้ก็เลยจะมาอาจจะมาเดินดูรอบนอกเพราะว่าเคยเข้าข้างในแล้ว
เคยเข้าแล้ว
เคยเข้าแล้วที่ไปอยู่กันตรงนั้นน่ะเห็นไหมเออ
อ่าจำได้แล้วจำได้แล้ว ไม่ต้องเข้าแล้ว
เฮ้ยสวยมาก แต่ที่จริงนะคะทุกคนถ้าใครที่อยากเข้าไปดูแบบประวัติศาสตร์อะไรอย่างเงี้ย ก็ซื้อ ticket เข้าไปได้แต่คิวยาวมากนะทุกคนแนะนำให้ซื้อออนไลน์มาก่อน เพราะว่าถ้ามาซื้อที่นี่คือคิวยาวมาก เหมือนไปแวร์ซายข้างในก็คือสวยดีเป็นห้องๆ แต่ถ้าอยากจะแบบ just look around ก็คืออยู่ข้างนอกได้ เป็นข้างนอกอย่างนี้ แล้วเดินเข้ามาก็จะเห็นวิวทิวทัศน์เป็น mountain ต่างๆ สวยมาก ประทับจิตประทับใจนะว่ามันมีความมีใหญ่แบบ มันไม่ได้ใหญ่เหมือนแวร์ซายหรอกแต่มันข้างหน้ามันใกล้ๆกันอะแวร์ซายเขาจะมีความทองทองอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็มีความสีขาวๆอะโอ้ยโรโร ต้องถ่ายไกลๆอะหมาแม่งโชคดีกว่ากูอีก
Estuve pensando y sé que no es fácil reconocer. Siempre volvemos
เหมือนยังใส่ดอกไม้ไม่เสร็จ
y creemos que es la última vez.
อะ ทำไมไม่ใส่ตั้งแต่ก่อนกูมาแล้วจ๊ะ
Despacio, no me quiero apurar. Es probable que no vaya a durar.
ถัดจาก พระราชวังนะคะ ก็จะมีสวน พระราชวังทุกที่จะมีสวนข้างพระราชวังนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสวนเล็กๆ แล้วก็ข้างในก็มีเอ่อน้ำพุ แล้วก็มีรูปปั้น เยอะมากเลยทุกคน นัดอาจจะไม่ได้บอกนะว่ามันคือรูปปั้นอะไรยังไงยังไง ทุกคนนัดมีสิ่งที่นัดอยากบอก นัดรู้แล้ว นัดรู้แล้ว นัดมีสิ่งที่นัดรู้แล้วหนึ่งสิ่งนะนัดจะอธิบาย ข้างหลังของนัดนะคะ ทุกคนเป็นรูปปั้นนะคะของลูกของกษัตริย์ที่นี่ที่เหมือนขึ้นมาเป็นกษัตริย์องค์ใหม่ อันนี้น่าจะประมาณนี้ แต่ความพีคมันไม่ได้อยู่ที่ใดที่นั่น ความพีคคือด้วยความที่ว่าพ่อของเขาอะนั่งอยู่บนม้า มีรูปปั้น monument อันนี้แล้วอันหนึ่ง แต่นั่งอยู่บนม้าที่เป็นม้า all four แบบสี่ขา ม้าทั้งสี่ขาอยู่กับแท่น แล้วพอฉันนะเป็นลูกเขา ฉันก็รู้สึกว่าไม่ได้สิ ฉันเป็นลูกเขา ฉันจะต้อง special กว่า ฉันต้องมี monument ที่แบบ special กว่าพ่อของฉัน ก็เลยพยายามที่จะทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองดู special ก็คือ ให้ม้านั่นน่ะทำไมก็ได้ให้ม้ามันดีดตัวอยู่บนแค่สองขา ไม่ใช่สี่ขาเหมือนพ่อ แล้วฉันนั้นนั่งอยู่บนม้าอีกทีหนึ่ง ก็ไปตามหาแบบ คนออกแบบเยอะแยะมากมายจากทั่วทุกมุมโลกให้ดีไซน์ ก็คือทำแล้วก็ล้มทำแล้วก็ล้มมันไม่แบบสมดุล สุดท้ายคนที่สร้างอันนี้ได้คือ กาลิเลโอ กาลิเลโอเป็นคนทำอันนี้นะคะ แล้วก็อยู่ยงคงกระพันจนถึงทุกวันนี้ แล้วก็เป็นที่ขนานนามว่าเนี่ยฉันบัฟพ่อฉันได้แล้ว เรื่องราวประมาณนี้ มันมีดูมีความรู้ขึ้นมาเลยทุกคน ดูดี อันนี้ค่ะ มาจากพระราชวังก็เดินขับมาอีกหน่อยก็จะเป็นสวนแล้วก็เจอกับ monument อันนี้นะคะ นี่เห็นไหม เขาพยุงตัวบนม้าแค่สองขา แล้วมันก็เป็นการออกแบบที่ยากนะทุกคน เพราะว่าเคยทำแล้วก็ล้มทำแล้วก็ล้ม จนกาลิเลโอทำสำเร็จ สถานที่ต่อไปนะคะอาจจะไม่ใช่เป็นของสเปน เป็นร้านไอศครีมที่น่าชอบมาก กินที่อิตาลี กินที่ฝรั่งเศส กินเยอะๆที่ มันอร่อย มาก แก โอ้ยกว่าจะเดินมาถึงฉันเหนื่อยเหนื่อย นะคะไปเดี๋ยวพาไปกินไอศครีมร้านโปรดของนัดกัน นี่ไอศครีมดอกไม้ เป็นรสส้มกับมิ้นท์ช็อกโกแลตค่ะ สถานที่ต่อไปค่ะทุกคนก็คือสวนเรทิโรนะคะ อยู่กลางเมืองเลยค่ะ ถ้ามาจาก station Sol ก็มาแป๊บเดียว สิบนาทีถึงเลย ก็เป็น park ใหญ่ๆ มีคนมาเดินเล่นเยอะมาก แล้วก็มีเรือให้พาย มีเป็ดให้ขี่ มีแคนู อะไรประมาณนี้ ก็เป็นสวนสวนใหญ่ๆของเขา ก็ดี แต่ร้อนมากเลยค่ะ ไปดูบรรยากาศในสวนกันนะคะ และข้างหลังนัดนะคะ ก็เป็น Glass Palace ค่ะทุกคนในสวนเขาก็จะมีเป็น เป็น Glass Palace นัดไม่แน่ใจว่าเมื่อก่อนมันเคยเป็น Palace จริง ๆ หรือเปล่าหรืออะไรยังไงอะค่ะ แต่มันคือ Glass Palace ที่อยู่ใกล้ๆน้ำพุตรงกลางเลยสวยมาก
Es probable que no vaya a durar. De mi parte yo estoy. Ahora decidite vos.
มีห่าน มีเป็ดหัวเขียว มีนกพิราบ มีเต่า โอ้ยเต็มไปหมด สวัสดีครับคุณห่าน
เดินถัดออกมาจากเอ่อตรงลานที่เขาพายเรือแคนูกันนะคะทุกคน นิดนึงอะค่ะ มันจะเดินออกมา มันจะเห็นเป็นสวนดอกไม้ ตอนนี้จัดเป็นสีแดงสวยมาก แล้วก็เป็นทิวแบบทิวสะแบบต้นสนสวยมากเลยค่ะทุกคน และ background ข้างหลังอะมันเป็นตึก ตึกข้างหลังสวยมาก ใครมาชอบถ่ายรูปตรงนี้คือปังหิวแสง หิวแสงได้เลย อร่อย วิวอร่อยสุดๆเลยตรงเนี้ย ตอนนี้เป็นเวลาแบบทุ่มกว่าแล้วนะคะ เฮ้ย โอเค ต่อจากนี้เดี๋ยวนะจะพาทุกคนไปรับประทานอาหาร เป็นทาปาสแบบ เอ่มร้านคน local เพราะเดี๋ยวจะไปเจอเพื่อนที่เป็นคนฝรั่งที่นู่น โอเค ไปเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านอาหารสำหรับคืนนี้เรามีปาร์ตี้เด็ดๆดวงๆสวนที่นี่ recommend นะคะ อย่าลืมมากันนะ อยู่ย่าน chic chic cool cool นะคะทุกคนชื่อย่านว่ามาลาซันยา นะเป็นไง กะคุณน้าคนนี้ค่ะ hip hip มันเป็นย่าน chic chic cool cool แล้วก็แบบคนเยอะมากวัยรุ่นเยอะมาก อะไรอย่างเงี้ยคือดีมากมีบาร์มีผับมีร้านอาหาร กราฟฟิตี้เยอะแยะไปหมดเลยบาร์เดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆนี้กันนะครับ โอเค
Qué guay. Ah, pues es una zona muy guay.
ครับฮะ
Salud.
Salud
Salud.
อ่ะ Salud Salud มาประเทศสเปนต้องกินซานเกรียนะคะทุกคน เป็นน้ำหมักผลไม้ใส่ไวน์อันนี้เป็นเบียร์อะไรครับ
ชื่อเบียร์มากนาเป็นซันมิเกลพรีเมียม
ซานมิเกลพรีเมียมอร่อย
อร่อย
ส่วนคนนี้ Sprite Gracias
อืม
อันนี้คือ croqueta ข้างในมีเบคอน มี chicken แล้วก็เป็น potato ค่ะ ลองดูค่ะ Bon appétit อันนี้เป็น beef steak rice with sauce cream อันนี้เป็นชีสนะคะทุกคนก็แหละ
เขาตกใจ เป็นมันเชโกแน่นอน
Manchego
โกสชีส
goat cheese
อันนี้ดูเป็นบรีแต่ไม่แน่
อันนี้เป็นไม่แน่ชีสจ้า อันนี้เป็นชีสเค้ก homemade from here นะคะทุกคน ใช่ มีเสิร์ฟ with whipped cream ด้วยนะ Good เลย Let's try.
¿Lo hacéis también en casa?
¿Eh?
¿Esto lo, lo hacéis también?
No, esto no, esto, esto no. Pero está muy bueno, ¿eh? Muy bueno y se sube a la cabeza.
อ่า Gracias. สวัสดีเช้าวันใหม่ที่เมือง Madrid ค่ะทุกคน เรายังอยู่ในเมือง Madrid นะคะ วันนี้ตื่นเช้ามานะคะ ก็ต้องมาหาอะไรกินก่อน สเปนก็มีปาท่องโก๋สเปนชูโรสใช่ไหมคะทุกคน เดี๋ยวนี้เราจะพาทุกคนไปกินชูโรสร้านดัง เปิดมานานมากปี หนึ่งแปดสี่เก้า อร่อยมากอะเคยมากินแล้วครั้งหนึ่งต้องตามมาอีกอีกครั้งหนึ่งแต่แบบ เธอคนเยอะแบบเยอะเกินห้ามใจอ่ะ แนะนำว่าให้มาเลยนะ มาเช้า ร้านเปิดแล้วรีบมาเลยเพราะไม่งั้นคนเยอะมาก แต่แบบอร่อยสมคำล่ำลือ เดี๋ยวขอทานอีกหนึ่งรอบ
ชูโรส and ช็อกโกแลต กินเลยทุกคน กินเลยกินเลยจ้ะอ่ะกินเลยกินเลยจ้ะ
โอ้ย โอเล่เหนียว
ไม่ใช่ อร่อย
อะไรกูช็อกโกแลตขมขมชูโรสกรอบกรอบฟินเวอร์ in the morning อ่านว่าอะไรนะ
Chocolateria.
แล้วชื่ออ่ะ ซาน
San Ginés.
ซานกิเนส
Ginés.
กิเนส ตามนั้นอะ trick เบาๆนะคะทุกคน ถ้าร้าน original ที่อยู่ตรงหัวมุมถนน คนมันเยอะจนต่อไม่ไหวนะทุกคน ให้ขยับเข้ามานั่งร้านสีแดงๆ เดี๋ยวจะแปะชื่อร้านไว้ให้นะคะ ให้ขยับเข้ามานั่งร้านนั้น แล้วคุณจะได้กินชูโรสร้านเดียวกับต้นตำรับ เพราะมันเป็นร้านเดียวกัน แต่เขาไม่พูด ก็คือเด็กเสิร์ฟก็คือเดินเข้าไปเอาจากร้าน original มาให้กิน ไม่ต้องต่อคิว ไม่ต้องต่อแถวให้เมื่อย นั่งได้เลย แต่อาจจะแบบไม่ได้ feel แบบ feel นั่งตรงนั้น แต่ก็ไม่เป็นไรแก ร้านอยู่ติดกันหนึ่งเมตร โอเค สรุปว่าอร่อยมากเวอร์เป็นไงบ้างคะทุกคนกับทริป Madrid สองวันใน Madrid นะคะ ยังไปไม่ครบเลย คือเป็น slowly trip มาก จ่อมนู่นจ่อมนี่ แวะนู่นแวะนี่นะคะ แล้วก็มาใช้ชีวิตอะเนาะ ไม่ได้มาแบบจุ่มๆๆก็เลยอาจจะเก็บอะไรใน Madrid ไม่ให้ครบนะทุกคน แต่ว่าจะบอกว่าประทับใจย่านเมื่อวานที่ไปมาก ที่ไปกินข้าวเย็น แล้วก็ย่านที่ชื่อว่า Sol โคตรดีเลย โคตรตื๊ดเลย ทุกๆที่เลยมันดีหมดเลยนะคะ โอเค ถ้าใครมีเวลาที่ Madrid ก็อย่าลืมมาตามรอยสิ่งที่ดิฉันทำกันนะคะทุกคน อย่าลืมติดตามคนบ้าเที่ยวด้วยนะ ต่อไปจะไปไหนเจอกันในคนบ้าเที่ยวคลิปหน้านะจ๊ะทุกคน วันนี้ bye bye Madrid สวัสดีค่ะ